แม่บ้านพ่อบ้านไม่ได้ทำงานประจำอยากไปเที่ยวต่างประเทศแบบผ่านฉลุยต้องดูคลิปนี้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทางฝ่ายพิจารณาเนี่ยเขาจะดูว่าเราเนี่ยเป็นสามีภรรยากันจริงหรือเปล่า โดยดูจากเอกสารคร่าวๆนะครับ ดังนี้ครับ หนึ่ง ทะเบียนบ้านอยู่บ้านเดียวกันไหม มีบุตรร่วมกันไหม ถ้ามีบุตรร่วมกันก็ใช้สูจิบัตรประกอบแนบได้เลย สอง หนังสือรับรองค่าใช้จ่ายครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่พ่อบ้านเนี่ยจะออกการันตีให้แม่บ้านครับ สาม statement นะครับ บางทีแม่บ้าน statement มากกว่าพ่อบ้านอีกครับ
หนึ่ง ทะเบียนบ้านหรือสูจิบัตรลูก สอง หนังสือรับรองค่าใช้จ่าย สาม statement บัญชีธนาคาร
ถ้าเดินทางกับพี่เสือ FLASHTOUR นะครับ เราจะมีเตรียมไว้ให้ลูกค้าอยู่แล้วครับ
เที่ยวกับพี่เสือ FLASHTOUR ไม่ยุ่งยากสะดวกกว่าเยอะเลยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานทูตแต่ละประเทศด้วยครับ ที่จะพิจารณา ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมสามารถสอบถามกับพี่เสือ FLASHTOUR ได้เลยนะครับ